กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับมาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ งวดวันที่1กันยา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ คนไทยบ้านนะครับ คนไทยบ้านนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม178 179 178 179 2ตัวนะครับท่านผู้ชม78 79 17 58 28 78 79 17 58 28นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับคนไทยบ้านนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่1กันยา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อาจารย์ต้นพารวยนะครับอาจารย์ต้นพารวยนะครับอัดหนักเลขสัญจรนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม79 59 64 72 67 58 79 59 64 72 67 58นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์ต้นพารวยนะครับอัดหนักๆเลขสัญจรแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับงวดวันที่1กันยา65นี้นะครับ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่1กันยา65นะครับแนวทางรัฐบาลไทยออมสินนะครับ ทะเลใจเลขธูปทะเลใจนะครับ ให้มานะครับจุดได้นะครับท่านผู้ชมจุดได้นะครับ ได้หลัก4หลัก1หลัก7ได้หลัก4หลัก1หลัก7ได้หลัก4หลัก1หลัก7นะครับชอบแบบไหนจับคู่เลยนะครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ทะเลใจเลขธูปนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพสุดท้ายท้ายสุดนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมงวดนี้โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยทุกทุกท่านทุกทุกคนกราบสวัสดีครับ